ครับ สวัสดีครับผม วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมมิกมิตซูรุ่งเจริญพระรามสองนะครับผม วันนี้มิกมารีวิวไททันนะครับผม ไททันสีขาวแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ ซิ่งๆเลยคันนี้ใช้เงินรับรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ มาเรามาดูกันเลยว่าคันนี้มิกแต่งอะไรให้มั่งนะครับผม เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้า โดดเด่น บอกเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยไททันสปอร์ตครับ ตรงนี้มิกมีให้ทุกสีทุกแบบนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะชอบเป็นสีดำสีแดงหรือสีอะไรสามารถบอกมิกได้เลย มาเรามาดูด้านข้างกันครับผม ด้านข้างครับตัวนี้ครับ ตัวล้อซิ่งมีให้เช่นเดียวกัน ลายให้เลือกมิกจะมีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบกว่าลายเลย ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าจะเป็นลายไหนแบบไหนยังไงแจ้งมิกได้เช่นเดียวกันนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้หมดเลย ตัวยางเช่นเดียวกัน อยากได้ยางประมาณเท่าไหร่ยางบางยางหนาประมาณเท่าไหร่แจ้งมิกได้เช่นเดียวกันครับผม มาเรามาดูในตัวรถกันครับกันศาสตร์ตัวรถติดให้นะครับ ลูกค้าไม่ชอบสามารถบอกได้นะผมถอดออกให้ <laughs> ตัวฟิล์มฟิล์มกรองแสงมิกมีให้นะครับ ฟิล์มเป็นเซรามิกนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นตัว smart cab นะครับ สามารถเปิดได้ทั้งสองแถบเลย เวลาขึ้นลงจะค่อนข้างง่ายเลย ไอ้เจ้าตัวนี้ผมก็แถมให้นะครับผม โอเค ครับผมแล้วก็ไททันตัวนี้ครับ ไม่ต้องห่วงครับในเรื่องของการเตรียมเอกสารการจัดไฟแนนซ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ เราเข้ามาคุยกันได้เลย ว่าโอเคพี่เป็นอย่างนี้นะ พี่ทำงานอย่างนี้นะ สามารถซื้อได้ไหมยังไงได้ไหมสอบถามมิกได้ตลอดนะครับ มิกจะให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่องเลย สามารถจัดได้ไหมหรือว่าทำไงได้บ้างเดี๋ยวมิกจะแจ้งเลย และก็จะแนะนำให้ดีที่สุด มาเรามาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังครับผมไททันตัวนี้ค่อนข้างกว้างขวางเลย กระบะ liner ด้านหลังมิกมีให้ด้วย กันรอยไปเลย ไม่ต้องห่วง เรียกว่าพร้อมใช้งานเลยทีเดียว กันชนหลังมีให้เช่นเดียวกัน กันชนหลังตัวนี้ครับ จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดมาอ่าเป็นสีดำมาแล้ว ฝาครอบตรงนี้ก็เช่นกัน ครับผมอ่ะเรามาดู fitment โดยรวมฝั่งนี้ นี่ยางใหม่ๆเลยสติ๊กเกอร์ ครับผมพวกล้อพวกยางอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครับมีประกันให้ด้วยนะครับผมไม่ต้องห่วงเลย ภายในฟางฝาง ใช้งานค่อนข้างโอเคเลยครับ ถ้าเป็นไททันตัวนี้ประหยัดน้ำมันด้วย ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อมิกได้เลยนะครับ เดี๋ยวมิกขออนุญาตทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนเลยนะครับผม สอบถามได้ทุกรุ่นนะครับของมิตซูเลย หรือลูกค้าท่านใดจะเอารถเก่ามา turn กับรถใหม่ก็แจ้งมิกได้เช่นเดียวกันมิกมีแคมเปญรถแลกรถไปเลย ก็คือเรียกว่าไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทเดียวนะครับผม สนใจสอบถามได้เลย ช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้วครับสำหรับการออกรถนะครับ ช่วงสิ้นปีครับโปรแรงๆเลย โอเคสำหรับวันนี้มิกขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ